สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องวันพุธฝนตกเนาะ กะบ่ได้ไปขายของแล้วพี่น้องพ่อน้องเจสสิก้าก็อยู่เฮือนพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อยู่บ้านวนไปเนาะอยู่แบบ จังสิละพี่น้องอยู่แบบอย่างนี้แหละ ตอนนี้ก็มาหายางเบิ่ง charity shop พี่น้องมันหาเจอของดีนะแต่ว่าก็ยัง บ่เจอปานใด <laughs> ยังบ่เจอปานใดพี่น้องช่วงนี้ก็อืมบ่ค่อยสบายอกสบายใจปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า มีหลายเรื่องพี่น้องมีหลายเรื่องเนาะ มื้อนี้เขาจะมาเว้าเรื่องไอ้ เรื่องรัฐบาลพี่น้องรัฐบาลของประเทศอังกฤษเนาะ ตามที่ฮู้เนาะช่วงนี้ก็ประเทศอังกฤษก็ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่พี่น้องเศรษฐกิจย่ำแย่มากๆเลย เพราะว่า อ่าอาหารการกินทุกสิ่งอย่างพี่น้องขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่จักเนาะพี่น้อง จากสมัยแตะกี้มาเนาะอัน ก่อนโควิดน่ะนะพี่น้องเงินแปดสิบปอนด์นี่ว่าว่าซื้อของได้เต็มรถเข็น ไปซื้อของอะนะพี่น้องตอนนี้ ไอ้แปดสิบนี่ได้บ่พอเคิงพี่น้องบ่ได้พอเคิงรถเข็นเลยนะ แต่เออก็ต้องสู้กันไปพี่น้องบัดนี้อัน บัดนี้ไอ้พวก พวกไอ้ที่บ่มีงานทำอะนะพี่น้องตอนนี้หลวงเขาก็เขามาเขาอันเขามาซอยเหลือ พี่น้องเขามาซอยเหลือในที่นี้หมายถึงว่า ผู้ใดบ่มีงานทำผู้ใดได้รับเงินหลวงสิเขาก็เอิ้นเขาไปพบพี่น้องเอิ้นเขาไปพบ เทื่อละคนเทื่อละครอบครัวเลยนะว่าอัน เป็นหยังเงินคือบ่พอใช้เนาะเธอต้องไปสมัครงานจังซี่จังซั่นน่ะนะพี่น้องก็ต้อง ก็ต้องไป <laughs> ต้องไปหาสมัครงานเนาะพี่น้องผู้ใดบ่มีงานก็เขาก็หลวงก็ อ่าแนะนำการอันเขียนใบสมัครงานไปสมัครงานจังซี่จังซั่นน่ะนะพี่น้องเพื่อสิได้มีเงินมา อ่าจุนเจือครอบครัวประมาณนี้นะเขาก็สิหัดให้ คล้ายๆว่าอัน แนะนำพี่น้องแนะนำว่าอัน ไอ้ควรไปสมัครงานควรจะกรอกแบบใดแบบใดจังซี่นะก็ นั่นล่ะพี่น้องเนาะก็ช่วงนี้ก็ คือว่าล่ะแล้วก็ เรื่องเจสสิก้าก็สิไปเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้เนาะ ก็ประมาณกันยาพุ่นละพี่น้องกันยาเนาะปิดเทอมปิดเทอมนี่ก็สิแม่นจบ เยียสิบสามพี่น้องเยียสิบสาม ก็จบเยียสิบสามนี่ก็ก็สิไปเข้ามหาวิทยาลัยเนาะ หม่องเพิ่นเลือกก็สิเป็นนิวนิวคาสเซิลพี่น้อง <laughs> แบบไกลพี่น้องแบบไกลเนาะอยู่ทางภาคเหนือไปทางภาคเหนือเนาะ เพิ่นเพิ่นสิได้อยู่สามหม่องเนาะเจสสิก้าก็คืออยู่ลิเวอร์พูลเชฟฟิลด์แล้วก็แมนเชสเตอร์ แต่ แมนเชสเตอร์แม่นบ่ฮึ อิหยังเนาะลิเวอร์พูลอ๋ออยู่ลิเวอร์พูลพี่น้องอยู่ลิเวอร์พูลแม่นบ่ฮึ ลิเวอร์พูลมั้งเอออยู่ลิเวอร์พูลพี่น้องเขาว่าเจสสิก้าเลือกอยู่นิวคาสเซิลเนาะภาคเหนือพี่น้องนิวคาสเซิลภาคเหนือ แม่นบ่ฮึว่าหันเขาเว้านิวคาสเซิลบ่ฮึ <laughs> บอกไปก็ลงไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยสมองสมองก็ ไอ้รู้สึกว่าสิหลงหน้าลืมหลังเบิดละพี่น้องปีนี้ข่อยก็สิเข้าสี่สิบเจ็ดปีพี่น้อง เดือนเมษายนนี่ก็สิเข้าสี่สิบเจ็ดปีพอดี ในปีนี้ก็เป็นปีที่ยุ่งยากอีหลีพี่น้องยุ่งยากแล้วก็สิ มีแผนสิไปเที่ยวเมืองไทยอีกเนาะข้อยก็ว่าโอ้เป็นตายากแท้ปีนี้ปีไปปี ปีหน้าเป็นหยังข้อยว่าเขาบอกลูกเจสสิก้าเนาะ เธอก็บ่อยากไปปีหน้าเด้พี่น้องเธออยากไปปีนี้เนาะแมทธิวก็อยากไปปีนี้เพิ่นว่าอัน คันแม่นปีหน้าเธอก็ใหญ่แล้วเธอก็สิบ่ม่วนน่ะนะคล้ายๆว่าคันใหญ่ล่ะก็สิบ่ม่วนคือเด็กน้อยนะไปเล่นคือเด็กน้อยก็สิบ่ม่วนประมาณนี้นะก็จะไปปีนี้เนาะ อ่าก็แผนมาละห้าปีพอดีพี่น้องห้าปีพอดีไป เมื่อเมืองไทยปีพศสิบเก้าเนาะพี่น้อง ปีพศสิบเก้ากลับมากับโควิดเลยพี่น้องกลับมากับ โควิดกับ ล็อกดาวน์บ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้ซื้อของก็เป็นปีสองปีพุ่นล่ะพี่น้องปีสองปีแล้วก็ อันเฮาก็เลยมาเริ่มเฮ็ดงานปีว่างหันนี่เนาะปีปีที่แล้วเนี่ยกับกับปีนี้ก็ ก็ ก็ลุ่มๆดอนๆพี่น้องปีนี้ลุ่มๆดอนๆแบบว่าบ่ได้ บ่ได้เต็มที่นะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่โน่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ อ่าเจ็บป่วยบ่สำบายย้อนโควิดมาก็โควิดเป็นรองโควิดนำติดพี่น้อง สามวันดีสี่วันไข้ของฮู้ก็ คล้ายๆว่าอันฮู้ก็เศร้าเป็นเป็นบ่สำบายเนาะพี่น้องบ่เศร้าเป็นสบายประมาณสองมื้อเมื่อวานนี่มาเจ็บคออีกพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่งสิบ่สำบายอีกแล้วล่ะพี่น้องคล้ายๆว่า มันสามวันดีสี่วันไข้พี่น้องอยู่นี่เพราะว่ามันหลังจากที่ คนเป็นโรคโควิดแล้วบัดนี้หลังจากหันแล้วก็สิมี อ่าโรคต่างๆตามมาพี่น้องคือจังหลานข่อยนี่เนาะน้องแบงค์อะนะก็เป็นโรคไตคือเว้าสู่ฟังล่ะเป็นโรคไตก็ต้องไป ก็เป็นบ่รอดพี่น้องหยุดหายใจไปสองนาทีเขาก็โอ้ยสมอยสมอยสมอยไปพี่น้อง ก็เกิดบ่ความบ่สำบายใจนู่นนี่นั่นเนาะเจสสิก้าก็ อ่า ก็เริ่มขึ้นเป็นวัยรุ่นแล้วพี่น้องก็เริ่มสิมีผู้วงผู้บ่าวอิหยังสินะ ก็คิดหนักอยู่ได้พี่น้องว่าโอ้ อยู่ไอ้เมืองนอกนี่มันก็มันก็บ่คืออยู่เมืองไทยนะพี่น้อง อันวัฒนธรรมมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะคือจังเมืองไทยคันแม่น คันเมืองไทยนี่คันแม่นไอ้ต้องมีการแต่งเนี่ยล่ะก็ต้องมีอัน <coughs> รักษาเนื้อรักษาโตวแต่งงานก่อนจังมีอีหยังซั่นจื้อๆแต่ว่าอันวัฒนธรรมอยู่นี่มันบ่แม่นจั่งซั้นในบ้านนี่พี่น้อง อยู่วัฒนธรรมอยู่นี่ก็คืออยู่ก่อนอยู่นำกันก่อนศึกษากันอิหยังซี้เนาะมันก็ ข้อยก็ต้องทำใจพี่น้อง <laughs> ข้อยก็ต้องทำใจแต่ว่าอัน ก็ จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเพราะว่า มันวัฒนธรรมต่างกันเนาะพี่น้องการมีผู้บ่าวผู้สาวอยู่นี่เราก็ต้อง ก็ต้องอยู่ไสเราก็ต้องปฏิบัติตัวอยู่จั่งซั้นน่ะนะพี่น้องผู้ใดมีลูกอยู่เมืองนอกก็มาเว้าสู่ข้อยฟังเด้อพี่น้องว่าวัยรุ่นอยู่นี่เขาเป็นจั่งใดนะ ข้อยก็ฮู้ก็มีมีลูกวัยรุ่นนั่นล่ะพี่น้องเจสสิก้าก็เริ่มสิเป็นวัยรุ่นเนาะ เริ่มสิเป็นวัยรุ่นเริ่มสิเป็นเข้าวัยผู้ใหญ่นะพี่น้องเขาก็สิเริ่มมีผู้บงผู้บ่าวแล้วก็สิทำใจจั่งใดผู้ใด มีประสบการณ์มาเว้าสู่ข้อยฟังนี่พี่น้องข้อยก็คิดว่า คนที่เบิ่งข่อยอยู่นี่ก็สิมีไอ้ไอ้ลูกใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวอยู่เมืองนอกอยู่ดอกพี่น้องมาเว้าสู่ข่อยฟังแหน่ให้ข่อย <laughs> ให้ข่อยได้กระจ่างแจ้งใจเนี่ยนะเนาะเพราะว่าอัน อ่าทำใจยากอยู่นะทำใจยากอยู่แบบอืมต้องเฮ็ดโตจังใด อ่าเวลาลูกมีผู้บ่าวจังซี่นะพี่น้องเนาะก็ กลุ้มใจเติบอยู่นะ <laughs> กลุ้มใจเติบอยู่พี่น้องเนาะ ฮะล่ะอ่าแมทธิวกับตอนนี้ก็เริ่มเป็นบ่าวเนาะสิวก็หลาย สิวก็หลายไปหาหมอหมอก็ให้ยามาทาแต่ว่าสิวฮอร์โมนวัยรุ่นมันก็ มันก็ยุบยากพี่น้องเป็นแผลเป็นโน่นนี่นั่นโอ้ยพี่น้องมีแต่แนว มีแต่แนวนะแบบเป็นคันเป็นสิวเป็นเม็ดสองเม็ดก็บ่เท่าใดแมทธิวก็เป็นแบบ เป็นเฮอขึ้นมาเลยพี่น้องเป็นเฮอขึ้นมาเลยแบบ เป็นสิวฮอร์โมนวัยรุ่นน่ะนะก็ไปหาหมอก็ยุบอยู่แต่ว่ามันก็ยังก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะมื้อนี้มาจ่มให้ฟังหลายเรื่องหลายราวพี่น้องหลายเรื่องหลายราวแฮงเนาะอัน หั่นล่ะช่วงนี้ก็ชีวิตข่อยกับ บ่บ่ทัน smooth นะพี่น้องบ่ทัน smooth ในที่นี้หมายถึงว่ายังมีเรื่องของกองคาๆอยู่นะ ปีที่แล้วก็ตกคอขาดเนาะยังบ่ยังบ่พ้นเด้พี่น้องจนกว่า สิฮอดไอ้คือค่าหรือคอขาดคือค่าบ่ คือค่าหรือคอขาดนี่ล่ะสองอัน อันก็ยังหนุ่มๆร้อนๆอยู่ก็ก็ ฮอดวันเกิดพุ่นล่ะพี่น้องหลังวันเกิดไปก็ท่าเบิ่งว่ามันสิดีขึ้นบ่เนาะ อ่าดีบ่ดีก็หลังวันเกิดพุ่นล่ะจะสิฮู้ผลพี่น้องช่วงนี้ก็สู้ๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดกำลังมีปัญหาคือข่อยก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ บ่ต่างกันพี่น้องอยู่เมืองไทย อ่าเศรษฐกิจแย่ก็บ่สู้อยู่เมืองนอกเศรษฐกิจแย่พี่น้องอย่างขี้หลายเมืองไทยค่ะบ่มีแนวกินก็ลงหนองลงทงพุ่นล่ะพี่น้องหากบหาเขียด หาปูหาปลาก็ยังพอได้อยากได้กินอยู่นะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็มาทักทายพอหายคิดถึงพี่น้องคิดฮอดคิดฮอดสู่ผู้สู่คนอยากมาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ฟังแต่ว่า <coughs> แบบมันเว้าบ่ออกพี่น้องมันเว้าบ่ออกมันอึดอัดมัน มันเว้าบ่ออกอะนะพี่น้องบ่มีความสิเว้าอะนะ ลางเทื่อเวลาเราบ่มีความสบายใจนี่เราก็ คันข่อยนี่คันมันบ่มีความสบายใจนี่ข่อยสิบ่โทรไปหาไผทั้งสิ้น บ่โทรไปหาไผอยู่ผู้เดียวเงียบๆคนเดียวประมาณนี้เนาะพี่น้องเอาล่ะคลิปนี้ก็สิทำนี่เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ